สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราก็มาดูต้นทุเรียนนะครับผม ซึ่งปลูกได้1 ปีกว่าๆนะครับ1 ปี 4 เดือนนะครับ นี่เลยอยู่ที่อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ ครับเขากางร่มให้มันนะ ฝน ตกทุกวันนะครับ มันแฉะนะครับ ไม่กางร่มให้นี่เหลืองแน่นอนแบบของผมนะครับ นี่ครับ ท่วมหัวแล้วนะครับ ปีกว่า นี่ กางร่มให้เลยนะครับ มีอยู่สี่ต้นนะครับผม แตกยอดเลย กำลังแตกยอดงามเลยปลูกยังไงให้รอดนะครับ หน้าฝนชุกๆนี่ยังไง วิธีของเขานะครับ เพราะว่าเคยปลูกแบบ อัดดงอัดแดด ก็ไม่ค่อยจะรอดนะครับผมพอมาลองวิธีนี้แล้วมันรอดนะครับ ก็ให้ทุกคนไปปรับใช้ดูนะครับ เขาก็จะกางร่ม ช่วงฝนตกหนักนะครับ เนี่ย ทุเรียนเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากถ้าฝนตกมากก็อาจจะเหลืองได้นะครับ แล้วก็ บางครั้งได้รับแดดมากเกินไปก็จะ เหลืองเหมือนกันนะครับ ได้น้ำมาก ก็เหลือง เอาใจยากนะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณปีกว่า ตอนนี้ก็โอเคอยู่นะครับผม